สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้าทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ หลังจากที่ที่แล้วนะครับ เราเรียนระบบย่อยอาหารไปแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ครูก็จะมาสอนนะครับ เรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ นักเรียน อ่าครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับ ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับอ่าระบบขับถ่ายปัสสาวะเป็นระบบกำจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับ และช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกาย ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จึงมีความสำคัญนะครับ ในการ ช่วยไม่ให้เกิดการสะสมของเสียหรือเชื้อโรคในร่างกายนะครับ ส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ ครับจากด้านซ้ายมือนะครับที่นักเรียนเห็นนะครับอ่าก็คือนะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายนะครับอ่าก็คือจะมีนะครับ ไตนะครับกรวยไตท่อไตนะครับกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะนะครับ ซึ่งเป็นอวัยวะนะครับที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับครับ อันดับที่หนึ่งนะครับไตนะครับจะมีรูปร่างนะครับคล้ายเมล็ดถั่วแดงนะครับผมอ่า ไตนะครับ หน้าที่ของไตนะครับก็คือกรองของเสียออกจากเลือดนะครับ แล้วขับ ออกไปนะครับในรูปแบบของนะครับน้ำปัสสาวะครับผมอ่าครับต่อไปนะครับกรวยไตนะครับอ่าจะอยู่ข้างในของไตนะครับอ่าจะมีรูปร่างนะครับคล้ายๆกรวยนะครับ หรือมีหลอดออกมานะครับอ่าเป็นทางผ่านนะครับ ให้ปัสสาวะนะครับจากไตไหลมารวมกันนะครับ กักเก็บและ พักน้ำปัสสาวะไว้นะครับอ่าก่อนไหลสู่ท่อของไตนะครับครับต่อไปท่อไตนะครับนักเรียนอ่าที่นักเรียนเห็นนะครับ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนะครับอ่าที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่านั่นคือท่อไตนะครับ หน้าที่ของท่อไตนะครับ เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะนะครับ ลงสู่กระเพาะปัสสาวะครับผม อ่าครับต่อไปนะครับกระเพาะปัสสาวะนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะครับกลมๆนะครับก็มีอะไรที่ยื่นออกมานะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาจากท่อของไตนะครับอ่า หน้าที่ของกระเพาะปัสสาวะนะ นะครับ เป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะให้มีปริมาณมากนะครับ ผนังกระเพาะปัสสาวะยืดหดตัวได้นะครับ เพื่อกระตุ้นให้รู้สึกเจ็บปวดนะครับ และขับออกนอกร่างกายนะครับ โดยผ่านท่อปัสสาวะนะครับ ซึ่งท่อปัสสาวะก็คือที่ยื่นออกมาจากกระเพาะปัสสาวะเองครับ ครับหลังจากที่เรารู้นะครับเรื่องความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ และอวัยวะสำคัญนะครับ ในระบบขับถ่ายปัสสาวะไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เราก็จะมาเรียนนะครับ การทำงานของระบบปัสสาวะนะครับอ่า ไตนะครับการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะครับไตจะกรองน้ำนะครับเกลือแร่และสารเคมีนะครับส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากเลือดนะครับผม อ่าครับเมื่อออกจากเลือดแล้วนะครับ แล้วขับถ่ายออกเป็นของเสียในรูปแบบน้ำปัสสาวะ ส่งมาที่กรวยไตนะครับกรวยไตทำหน้าที่กักเก็บหรือพักน้ำปัสสาวะที่ปล่อยออกมาจากไตนะครับแล้วส่งต่อผ่านท่อไตนะครับไปยังกระเพาะปัสสาวะซึ่งเป็นที่เก็บสะสมน้ำปัสสาวะและขับถ่ายออกมาเมื่อรู้สึกปวดนะครับผ่านทางท่อปัสสาวะครับ ครับผมต่อไปนะครับวิธีดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับให้ทำงานตามปกตินะครับอ่าหนึ่งนะครับ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะครับสองนะครับไม่กั้นปัสสาวะไว้นานๆนะครับเพราะอาจทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะครับนักเรียนนะครับต่อไปนะครับสามนะครับถ้ามีอาการนะครับปัสสาวะไม่ออกนะครับเจ็บบริเวณอวัยวะเพศเวลาขับถ่ายหรือ หรือมีเลือดออกปนมานะครับกับน้ำปัสสาวะนะครับนักเรียนนะครับควรบอกผู้ปกครองนะครับ อ่า ให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับอ่าแล้วต่อไปนะครับสี่นะครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสนะครับเค็มจัดนะครับเพราะจะทำให้ไตนะครับทำงานหนักนะครับและเสี่ยง ต่อการเกิดโรคไตนั่นเองนะครับนักเรียนนะครับแล้วห้านะครับนักเรียน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับจะช่วยป้องกันการตกตะกอนนะครับของเสียในกรวยไตได้นะครับนักเรียน และกระเพาะปัสสาวะนะครับ สามารถป้องกันโรคนิ่วในระบบขับถ่ายได้อีกด้วยนะครับนักเรียนนะครับการออกกำลังกายนะครับครูก็อยากเรียนนะครับ ขยันออกกำลังกายนะครับเพราะออกกำลังกายนะครับก็สุขภาพเรานะครับก็จะได้แข็งแรงนะครับนักเรียน แล้วก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับอ่านะครับวันนี้ก็ จบไปนะครับสำหรับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับนักเรียน ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับอ่าครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะครับในหนังสือนะครับคือแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดนะครับนักเรียนซึ่งจะเกี่ยวกับนะครับ อวัยวะสำคัญนะครับในระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับนักเรียนทุกคนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกนอกบ้านทุกครั้งนะครับผม